โอ้โอ้โอ้ลงลงลง ลง โอ้ยโอ้ยอะไรวะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับ ผม beartoon Lengame วันนี้มาต่อกันใน 7 Days to Die Alpha 19 กันต่อนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาลุยบ้านหลังนี้กันแล้ว อย่างที่ผมได้เคยบอกไว้ว่าถ้าผมมีปืนพร้อมอะไรพร้อมก็จะมาลุยกันนะครับ เพราะบ้านนี้ค่อนข้างจะใหญ่เลยแหละ ดูจากภายนอกนี่คือบ้านโกโลโกโสโง่ๆเลยนะ แต่นี่ดันมีประตูแบบพิเศษอย่างนี้ด้วยอ่ะ นี่คือโรงรถนั่นน่ะ เราก็จะมาสำรวจรอบๆบ้านก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรให้เก็บบ้าง ซึ่ง ไม่มีเลย <laughs> นี่คือทางไปหรือเปล่าไม่ใช่ทาง ได้น้ำเน่ามา โอเคทางไปอยู่ข้างนอกนะครับผม ไม่รู้อ่ะถูกใจแค่สีแดงครับผม เฮ้ยโอ้ราคาแพงมากเลยครับผม ที่ผมเก็บก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวก่อนจะเข้านั้นผมน่าจะแวะลงไป นี่ก่อนเลยครับผม เก็บที่รถผมเนี่ย ถ้าเกิด ไม่ต้องห่วงครับ บอกเลยว่าข้างล่างนี่มันเป็นบาร์ครับ ใหญ่มากบอกเลยท่านผู้ชม part หนึ่งเต็มๆแน่นอนครับแล้วผมเคลียร์ ผมจะเคลียร์ของไปเลยแล้วกันนะ ไม่อยากแวะกลับมาแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าบ้านนี้เป็น quest นะบอกเลยโคตรเหนื่อย โอ้เจอเด็กแว้นว่ะ ติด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 ไปติด ติดหัวแตกไปเด้อ๋อตอนนี้อย่างโหดแล้วอ่ะ ขิงอ่ะ บอกเลยว่าขิงมาก ทำลายทิ้งไปให้หมด ผมได้เตรียม repair kit มาถึง2อันเลยนะ เผื่อว่าไม่พอ อะไรวะ ทำไมโต๊ะนี้มันอยู่อย่างนี้วะ อย่าเข้ามาเรามีไฟฟ้าตึ๊ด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 อ๋อไม่ใช่อ่ะ โอ้ ก็ดีนะ ตอนนี้ผมสามารถไอ้นี้ได้แล้วนะ สร้าง รถพักอ่ะผม skill point ถึงแล้วแต่ว่า ผมยังไม่ได้อัพนี้เลยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่า ต้องรอถึงเลเวล5ซึ่งเลเวล5ต้องอัพเลเวล10เลยครับ Intelligence บ้าบอ โคตรเยอะ ซอมบี้มาเด็ก ห้าวอ่ะบอกเลยตอนเนี้ย อะไรอะไร อะไรอีหนู เฮ้ย เอาซะผมคิดว่าผมยังไม่ได้กดปรับเป็นเซิร์ฟเวอร์ insane เลยเนี่ยอ๋ออย่างขิงอะบอกเลยโอ้โห300เลยเหรอคือมันบวก defense เยอะนะแต่ว่ามันทำให้ใช้ stamina เยอะขึ้นแล้วก็ อะไรวะ น้ำหนักอะไม่ค่อยดีอะ แล้วก็มีเสียงด้วย ยังหลอกหลอนอีกเว้ยไม่เอาได้ไหมไม้อะเอา โอเคเราเปิดไฟไว้ดีกว่าครับ ผมอยากได้นี้มากเลยตอนนี้จะเน่าจะไปทำอันนี้ให้หมดเลย ไอกระถางต้นไม้ของผมอะ โอ้เลนเลเวล4ถามว่าต้องการไหมก็ไม่แล้วนะ ว่าผมมีตัว Impact อะไรเนี่ย Impact Driver มันขุดง่ายขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้สบายครับผม โอเค ไปย่อยได้แล้วดูเดี๋ยว นั่นไงเห็นไหมทางลงข้างล่างครับผม อะไร รีบไปไหน อย่ารีบอย่ารีบ โดนไฟโอ้โหตายก่อนไฟฟ้ายังไม่ได้ดูดตึ๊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 ดไม่ใช่แล้ว นี่เหรอ โอ้ย โอ้แต่ดีใจที่ได้ยาพารามาเพิ่มนะ ตอนนี้ต้องการยาพาราดองไว้เยอะๆครับผม มาเยอะๆก็ได้อ๋อไม่ได้ดิ ถ้ามาเยอะก็ต้องใช้ปืน ให้ผม โอ้โห เราก็นึกว่าจะมีอะไรบ้าง ไม่เอาแล้วสี นี่สครับได้อะไรอ่ะผมไม่รู้อ่ะ อ๋อได้สีเอ้ยดีอันนี้ เอา แบบนี้ดีดีดี แต่ของสครับ ลงธนูนี่ไม่เล่นแล้ว ตั้งแต่รู้จักไม้กระบองนี้ก็ไม่รู้จักคำว่าธนูไปแล้วก็ ก็ใช้ปืนยิงเอา ดูดิ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะบอกเลยว่านี่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับผม ของจะเต็มแล้วเนี่ย โคตรเยอะ บอกเลย ข้างนอกเริ่มมาแล้วครับ ไม่โอเคเลย พอข้างนอกเริ่มมาแจมนี่ไม่โอเคเลยครับผมเอ้ย มีลูกซองเยอะขึ้นอีกแล้ว ถึงไม่น่าเอามา150นะไม่ได้ยิงเยอะขนาดนั้น มัน ช่องมันเกิน ผมก็ลืมนึกไป เอามาซะเยอะเลย ถึงลูกซองกะว่ามันยิงโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า ไม่ ช็อตแล้วก็ ไม่ตายว่ะ ช็อตสิ ไปดูด โป๊ะแล้วก็คลิกขวาเย้ สวยงามท่านผู้ชม easy easy ดูดิ เนี่ย ตอนผมมาครั้งแรกผมโคตรช็อกเลยเจอแบบเนี้ย โอ้โห ที่ขุดดิน อยู่นี่ไง คงอีกสักปีกว่าเขาจะเดินมาถึงผม คือทางแม่งโคตรอลังการงานสร้างร้านแปดมาก ดูดิ โอ้ ดูครับท่านผู้ชม สุดจัดอะทาง โอ้มีของด้วยวะ โอ้ออยเกล เอาได้ไหม มันยังไม่รู้สึกอยากได้ ผมกะว่าจะไปสร้างบ้านที่ trader ใหม่ด้วยนะ กำลังมีความคิดอยู่เพราะว่า ผม คือมันก็ต้องใช้ oil shale อะต่อไปอะ มานั่งทำน้ำมันแล้วก็จะขยายบ้านด้วยหลักๆบ้านไม่พอรู้สึกว่าที่ผมทำมันเล็ก ก็กำลังคิดว่าจะทำบ้านแบบไหนดีด้วย แบ่งๆกันไปครับ damage อะ โอ้ยโดน อะไร โอ้โหมันวิ่งนี่เองมันเป็นตัวพิเศษครับผม มันเลยนี้หน่อย มันเลยห้าว ห้าวเป็นพิเศษครับผม อย่าไปทำลายดิ อย่าทำลาย ใครสั่งใครสอน เฮ้ย เจ้า โคตรเจ้าไม่ใช่แล้ว นี่ยังแค่ sample นะยังมีอีกไกลเลย ทางเนี่ย ได้ลงมาขุดเยอะเลยครับผมถ้าจะมาขุดเนี่ย ไปต่อครับผม เป็นเหมือนที่หลบภัยใต้ดินผสมบาร์ นอกที่ผม สังเกตนะ ทำไมผมไม่ใช้แต่แรกว่าอันนี้ โกไม่เอาอ่ะ เดี๋ยว ผมจะชักอันนี้ออกมาทำไมวะเนี่ย เตรียมพร้อม เอาอันนี้ไปด้วยดีกว่า คบเพลิงนี่มันมีอีกไหมวะ เพราะว่าจะเอาไปติดที่บ้าน จะได้ไม่ต้องทำอยู่ครับ อะไร มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยแม่คุณ ดูดิมันเป็นหลุมเหมือนหลุมหลบภัยอ่ะ แล้วดู ผมนึกว่ามันจะ นะไม่เยอะ แล้วมันดูดิครับ โคตรกว้างเลยครับ นี่คือทางไปต่อ นี่คือทางแวะ มันมีทางแวะอีกต่างหากโคตรเท่เลย เอ้ย ไอ้ บ้านที่ดูหลังเล็กๆแต่โคตรจะใหญ่พร้อม เดินกันเหนื่อยอ่ะณจุดนี้ โอ้หมวกหรอก มีแล้วนะไม่มีแล้วข้างบน โอ้มีสองอันเลยถ้าเก็บเนี่ย ไม่ปลูกอยู่แล้ว sniper อู้อันนี้เรียนครับผม reload ไวขึ้นซึ่งผมไม่รู้ว่าผมเรียนไปแล้วยังนะช่างมันเรียนไปแล้วก็ เรียนไปแล้วอ่ะ <laughs> เราก็กดไปแล้วอ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผม เงิน เยอะ ไม่ได้อันนี้เฉยเลย เดินผ่านไปได้อย่างไรโอเคเราลงไปชั้นต่อไปแล้ว ดูก่อน เผื่อพลาดอะไร ว้าว คือเวลาเล่นเนี่ย มันจะโฟกัสแต่ตรงกลางไงเวลาเราขอบจอเนี่ยผมจะมองไม่ จะแบบมองผ่านๆมันจะ ไม่ชัดนี่มันตรงๆคือมันไม่ชัด ทำให้บางทีผมก็พลาดไปบ้างนะครับ หรือถ้าเห็นผมพลาดอะไรไปนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เนี่ยถ้ามีที่ขุดผมก็จะได้ขุดซึ่งที่ผมเอาไว้ ก่อนค่อยเอาลงมาขุดดีกว่า ไม่งั้นของล้น 100% ครับผม โอเคมันติดกันเองอยู่ เรียบร้อย แหมตั้งแต่รู้จักไม้นี้นี่ทุกอย่างมันสบายจริงๆเลยครับผม ตอนนี้ขาด sledgehammer แบบ steel นะ ค้อนใหญ่สุดหรือไม่ก็ ไอ้นี่เลยครับหมัดจะดีมากถ้าเป็นหมัด steel อ่ะ เพราะว่ามันเอาไว้เฉือนเนื้อได้ด้วยครับผมจะได้ลดช่องไปอีกเยอะเลย หรือเอา machete เลยก็ได้นะพูดถึง ได้ machete ก็ดี พูดถึง machete ก็ดีแล้ว เห็นป่ะโคตรกว้าง จริง โอ้ ผมไม่รู้จะเอาไปทำไม เนี่ยมันโคตรกว้างเลยผมเลยถึงจะมาแค่ทีเดียวไม่อยากจะเคลียร์ซอมบี้แล้วก็ค่อยมาครับผม กว้างมากกว้างโคตร แต่ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วแหละ เอ้ย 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 เยี่ยม ส่วนลูกซองผมมีเกินมา5 นัด ช่างมันเถอะ What the hell พลาดเลย โอ้ผมเกือบตีอะไรแตกไปวะตะกี้ โอ้โหเกือบตีซิงค์ที่ผมตี เก็บอันแรกแตกครับผม บ้าจริง มีแล้วอันนี้ เอา อันนี้ขายได้ตั้ง55เลยนะ โคตรแพงเลยอ่ะ อันนี้เลเวล6 The Hunter Journey ผมเรียนยังวะ Hunter Journey ไม่เคยเรียนเนาะโอเคครับผมเรียนเลยอยู่อันนี้ ดูจะมีประโยชน์มันทำให้ยิงซอมบี้แรงขึ้นโอ้ เลยข้าวโพด เนิร์ดผมเก็บไว้ดีกว่าผมว่านะ ผมจะได้ไม่ต้องอัพเลเวลหนึ่ง เอาไว้ใส่เวลาที่เขาเรียกอะไรนะต้องการจะอัพขั้นแบบนั้นดีกว่า ลดช่อง ยังไงก็ต้องลดครับไม่ต้องซีเรียสโอเคผมว่างอยู่3ช่องเอ้ยมีอันนี้อีกด้วย ผมไม่กินอันนี้ก่อนวะ4ช่องนะครับ อันนี้ผมว่าอีก4ช่อง โอเคนะ4ช่อง ยังไม่จบง่ายๆนะบอกเลย ยังอีก 2-3 ชั้นเป็นอย่างน้อยนะครับขึ้นไปอ่ะ ว่างมากมาก อยากได้กระสุนปืนพก อยากได้ M4 ไอ้ MP5 อ่ะ มันไม่เคยได้ผมไม่เคยได้จับเลยอ่ะตั้งแต่เล่นมารอบนี้ โอเคเนี่ยเหลืออีก2ชั้นข้างบนเนี่ย นี่ก็ถือโอ๊ยอะไรวะ What What ผมได้แสดงอภินิหาร โอ้โอ้โอ้ลงลงลง ลง โอ้ยโอ้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้ย ไม่เอา มันปล่อยแก๊ส มันปล่อยแก๊สพิษครับผม มันปล่อยแก๊สพิษได้ โอ้ย โอเค วู้ ไปแล้วก็เจอ ตัวโหดร้ายตั้งแต่ แรกเลย ตายยังไม่ตายเหรอเอาอีโวแล้วกันเดี๋ยว โอเค วู้ โห คือข้างบนนี้รอลุมถึงผมเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ไปถึงข้างบนบนหัวเลยอะข้างนอกอะ น่าจะเยอะมากตอนนี้ โอ้โหดูเสียงดิ ทุบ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 แหลกเลยตอนนี้ เขาทุบกันแหลกเลย เฮ้ยผมจะได้ steel forged steel เพิ่มวะเพราะว่าอันนี้ผม มันพังครับ เดี๋ยวผมไปเอาเหล็กมางัดเอาไอ้ตัวนู้นมางัดครับ โอเค เนี่ย เฮ้ยหล่น มันไม่กระโดดอ่ะ โดดดิไม่โดดอ่ะ โอ้ข้างบนเสียง โอเคโดดแล้ว ว่าจะกระโดดให้ ดูเสียงเลย ฮัลโหล ตื่นกระหายกันมากเลย รู้สึก ข้างหลังนั้นจะมีอีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะ วัดเจอของเต็มของเต็มพามพามพาม อ้าวดี ตีอะไรแตกวะข้างบน ไม่เอาได้ไหมออยเทลเนี่ย มันอะไรกันครับของข้างบน มีผ้าป่ากันหรือไง ดูเสียงสิเยอะจังไหม โอ้โห เว้ย เว้ยเฮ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 ้ย ผมจะออกยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ย ไปก่อนครับไปก่อนไปก่อนโอ้ เยอะมากมันหล่นมาได้ไงวะ โอ้โห เยอะเยอะสุดๆ ไม่ตายเอ้ยไม่ตาย วู้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห รู้เรื่องเลย โอเค อ้าว เหงาเลยผม วู้ ลำลิเกฮูลูกันต่อไปอีหนู เอ๊ะ ตายหรือเปล่าวะ ตายมั้ง โอ้โหเกือบช็อกตายครับตะกี้ กดทีเดียวทะลุไปไหนเนี่ย เดี๋ยวค่อยลงมาเก็บอีกทีแล้วกัน ไอ้พวก part พวกเนี้ย เอ็นซอเฮ้ยรองเท้า คือใช้ stamina น้อยลงก็จริง71เลยนะแต่ว่า อันนี้ไม่เอา ก็เหลือ3กล่องเนาะโอเค ท่านผู้ชมอย่าคิดว่าของมันมีแค่นี้เองโธ่ ประเด็นคือที่มาข้างบนก็ยังมีครับเนี่ยดูดิ <laughs> โคตรบ้าเลยครับผมของเยอะมาก นี่ยังไม่รวมกับของที่ผมจะลงไปงัดอีกนะ โอ้โหดู มันตีกันจนขนาดนี้อ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวของหายไม่เอา น้ำมันเหรอดีดิ ครับ เหลือท่อ โอเค ถ้าเหลือมาขุดของกันนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เอาที่ขุดมานะครับ คือว่าทำไมผมไม่เอาเลนส์ขุดมาเลยวะตะกี้แต่ว่าช่องมันเต็มแล้วเนาะ อันนี้แหละถูกแล้ว มีอะไรอีก มีท่อโง่ๆอันนึงโอเค ดูด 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 ข้างล่างข้างล่าง ก็จะเหลือ ตรงนี้ โอ้ part โคตรเยอะครับผม พูดถึงผมอยากขับรถเล่นมากเลยนะ แบบว่าขับไปเรื่อยๆแต่ว่าน้ำมันไม่พอดิ อยากจะได้ เขาเรียกอะไรนะอยากเจอ trader ใหม่อ่ะ น่าสนใจว่ะความคิดนี้ใช่ไหม ต้องจัดแล้วแหละผมว่านะ เดี๋ยวผมจะไปขายของ อุ้ยดิ ไปขายของแล้วก็ เก็บของเสร็จแล้วก็จะไปปั๊มน้ำมันเอ้ยไม่ใช่ปั๊มน้ำมันไม่มี จะขับรถเล่นละวันนี้เราจะขับรถเล่นรอบเมืองกันดีกว่า What? โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมและก็จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม